ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกับการเปิดคลิปนะคุณเชื่อไหมว่าผมเนี่ยอัดเปิดคลิปมาเป็นสิบเทคแล้วเนี่ยเปิดถูกเปิดผิดเดี๋ยวจะแก้เคล็ดแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอบพระคุณครับและสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่ไม่ผิดอะไรเลยไงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คุณคุณดูนะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กันในรายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับรายการหมากเด็ดแต้มเซียนเราก็จะนำเสนอบันทึกเกมเอามาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับ on air ทุกๆวันศุกร์เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับในสัปดาห์นี้ผมคัดสรรบันทึกเกมนี้มาครับกับบันทึกเกมของเซียนหนูทองครับแน่นอนครับเรายังอยู่กับบันทึกเกมของเซียนท่านนี้ครับเป็นบันทึกเกมหนึ่งที่ผมเล็งเห็นแล้วครับว่าเป็นเกมที่ดีและก็มันมากครับอ่ะที่อย่างนี้พูดไม่ผิดอ่ะสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่ตั้งตารอดูอยู่ก็ถ้าคุณผู้ชมพร้อมไปดูกันเลย พูดไปพูดมานี่ก็ไม่ผิดซะอย่างนั้นเจ้าพระคุณลุนช่องสำหรับในบันทึกเกมนี้นะครับเซียนหนูทองเดินเป็นฝ่ายที่เดินหลังแต่ว่าผมเนี่ยกลับกระดานนะครับให้เซียนหนูทองเนี่ยเป็นฝ่ายขาวครับเพราะฉะนั้นครับหมากฝ่ายแดงครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่เดินก่อนนะหมากฝ่ายแดงตาแรกครับเอ่อเซียนหมากในไทยบีจีครับเลือกที่จะเปิดโคนขึ้นมาครับและหมากฝ่ายขาวเซียนหนูทองครับอ๋อเปิดโคนมาเหรอได้เลยครับเปิดโคนบ้าง <laughs> นี่ครับเปิดโคนมาเปิดโคนตอบครับ และหมากไฟแดงครับเปิดโคนเสร็จก็เปิดมาให้มันเป็นสเต็ปครับ สุดท้ายเนี่ยก็เจ็บแบบมีสไตล์กันทุกคนนะครับ แต่มันอาจจะไม่ใช่สำหรับบันทึกเกมนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมฮะทำเป็นเล่นไปครับหมากไฟแดงครับเปิดโคนเปิดม้าเปิดเม็ดครับส่วนหมากไฟขาวนั้นเปิดโคนแล้วก็เปิดเม็ดครับ และในตาเดินที่สามครับหลังจากซ่อนรูปมาประมาณสองทีเดินเซียนหนูทองตัดสินใจครับที่จะทิ่มเบี้ยตำแหน่งคอควายหก หกก็บ้าแล้วคอควายสามมาคอควายสี่ครับและมาฝ่ายแดงครับทิ่มเบี้ยลงมาครับและตำแหน่งนี้ครับเซียนหนูทองครับเลือกที่จะเปิดเป็นหมากเม็ดซ้ายครับคุณผู้ชมครับ ไม่บ่อยครับผมไม่แน่ใจว่าบันทึกเกมของหมากเด็ดแต้มเซียนเนี่ยมีหมากเม็ดซ้ายบ้างไหมนะผมว่านับนิ้วได้อะคุณผู้ชมหาได้น้อยมากๆครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ดูกันครับว่าเซียนหนูทองเนี่ยมาเล่นหมากม้าเทียมเม็ดซ้ายเนี่ยเป็นม้าเทียมสไตล์บุกเจาะม้าโยงขวาเนี่ยจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมตาเดินนี้ครับเซียนหนูทองโยกม้ามาครับประจำตำแหน่งครับเตรียมเป็นหมากม้าเทียมครับและเซียนหนูทองครับเปิดเบี้ยขึ้นมาครับเมื่อกี้ผมพูดผิดเลยเซียนหนูทองจะเปิดเป็นม้าเทียมนะครับคุณผู้ชมเมื่อเห็นเซียนหนูทองปูเบี้ยคู่มาแบบนี้ครับคุณผู้ชมหมากไฟแดงครับ เดินโคนมาผูกเม็ดดีกว่าครับ เมื่อโคนมาผูกเม็ดครับหมากไฟขาวขอเดินโคนบ้างและหมากไฟแดงครับเปิดเบี้ยขึ้นมาครับถ้าเซียนหนูทองอยากเล่นด้านซ้ายไปเล่นแอบแอบริมกระดานเดี๋ยว หมากแดงครับจะเล่นกลางกระดานเองครับหมากแดงไม่ได้บอกไว้นะผมเนี่ยจะบอกครับก็ลองดูครับคุณผู้ชมหมากแดงพยายามเล่นกลางกระดานครับและหมากไฟแดงครับขึ้นโคนมาที่ตำแหน่งจอจานหกครับซึ่งเป็นม้าเทียมอีกรูปหนึ่งครับที่มีความแข็งแกร่งและแน่นมากครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้ครับไปดูกันครับว่า หมากฝ่ายขาวและหมากฝ่ายแดงเนี่ยจะเปิดหมากรูปแบบไหนครับเหมือนเซียนหนูทองนี่จะเดินออกแบบแนวกวนๆเลยครับ ถ้าหมากไฟแดงเนี่ยต้องการกลางกระดานใช่ไหมงั้นฉันจะตีด้านซ้ายเธอแล้วก็ด้านขวาเธอเองนะฮะซึ่งหมากไฟแดงครับใช้เรือมาส่องขุนไว้ก่อนแต่หมากไฟขาวครับไม่แคร์ไม่สนใจครับเปิดเบี้ยขึ้นมาแคะแคะเบี้ยขึ้นไปเรื่อยๆครับเป็นตอนนี้เนี่ยทำไปทำมาเปิดสามเบี้ยไปแล้วครับคุณผู้ชมหมากไฟแดงเห็นแบบนี้ครับโอ้โหสามเบี้ยเดี๋ยวจะโดนทิ่มเบี้ยเพื่อเอาเปรียบทำหน้าหน้าบ้านทำเบี้ยสูงเบี้ยสูงฉันไม่ยอมครับฉันกินตัดก่อนครับโดยหมากไฟแดงซึ่งหมากไฟขาวครับมีสองช้อยนะจะเอาเบี้ยกินหรือม้ากินถ้าเอาเบี้ยกินเนี่ยอาจจะโดนตีเบี้ยตัวริมแล้วก็หรือไม่ก็ตัวคอควายเนี่ยมาโดนมาทำลายได้นะครับแต่คอควายน่าจะไม่ใช่น่าจะตีตัวริมนะ เพื่อที่จะล่อแล้วเอาทางโคนนะราวๆนี้เป็นต้นเพราะงั้นเนี่ยหมากไฟขาวเลยตัดสินใจเอาม้ากินครับเพื่อรักษาทรงเบี้ยคู่กลางกระดานไว้แต่นะฮะ การยกม้ากินแบบนี้เนี่ยทำให้หมากฝ่ายแดงเนี่ยได้จังหวะบุกก่อนเอาเม็ดมาไล่ม้าครับ โอ้โหเซียนหนูทองเห็นแล้วครับม้าโดนไล่อยู่กลับครับ กลับแน่นอนครับไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นครับซึ่งหมากฝ่ายแดงครับใช้จังหวะนี้ในการที่จะเคลียร์การบุกของหมากขาวก่อนครับโดยการทิ่มเบี้ยริมขึ้นมาครับ ถ้าไม่ทิ่มเบี้ยริมขึ้นมาในอนาคตอาจจะเป็นหมากฝ่ายขาวเองที่จะเลือกครับว่าจะทำยังไงจะทิ่มเบี้ยตัวนี้ไหมจะลอยไปเลยจะทิ่มอะไรก็ว่าไปครับแต่หมากแดงตัดปัญหาไปเลยฮะเอาหน้าบ้านไว้ก่อนนะแล้วคุณผู้ชมดูให้ดีครับว่าทำไมหมากแดงถึงเดินอีหลอกนี้ หมากขาวทิ่มเบี้ยสูงขึ้นไปครับคุณเห็นไหมทางโคนนะนี่ครับสิ่งนี้คือสิ่งที่หมากแดงต้องการครับหมากแดงกินตัดครับและหมากขาวกินตอบนะฮะ ก็เป็นวิธีการทำทางหมากเพื่อเข้าโจมตีครับคุณผู้ชมเพราะเบี้ยสูงตำแหน่งคอช้างห้าเนี่ยมันเป็นเบี้ยสูงที่มันไม่ได้สะกดหมากตัวใดไว้เช่น เออถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยค่อยดีหน่อยนะครับสำหรับเบี้ยชอช้างห้าเพราะว่ามันกันโคนนะครับหรืออ่าเบี้ยกันม้าอยู่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะแต่ตำแหน่งนี้มันกลายเป็นหน้าบ้านนะครับแล้วก็เป็นทางสไลด์เข้ามาในส่วนของโคนด้วยครับซึ่งโคนก็เข้ามาครับ เหมือนมาตามนัดอะคุณผู้ชมฮะและหมากฝ่ายขาวเซียนหนูทองครับทิ่มเบี้ยไปไล่เม็ดก่อนนะครับถือว่าเป็นแต้มที่ค่อนข้างดีครับ safe safe ดีฮะหมากไฟแดงถอยเม็ดครับและหมากไฟขาวขึ้นโคนครับขึ้นโคนประจำตำแหน่งรบไว้ครับแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับคุณผู้ชมมันก็ได้เกิดขึ้นครับเมื่อหมากไฟแดงอยู่ๆก็ทิ่มเบี้ยเข้ามาครับโอ้ my god ผมบอกเลยครับว่าเล่น playok นี่ดูเพลินๆนี่อาจจะมองกันไม่เห็นนะแต่ว่าวิธีการแก้มีเพียงหนึ่งเดียวครับนี่ครับคือการใช้ เบี้ยกินเข้าไปครับและหมากฝ่ายขาวเนี่ยใช้เบี้ยกินเข้าไปเนี่ยหมากฝ่ายแดงเนี่ยโอ้โห ปวดเฮดแล้วถ้าเอาม้ากินนี่ โดนทิ่มเบี้ยคล่อมครับ ปาติโท เพราะงั้นหมากไฟแดงครับเหมือนจะเห็นแล้วครับว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหนฮะหรือไม่นี่ก็เป็นแผนที่วางเอาไว้แต่แผนที่วางเอาไว้นี่เริ่มรั่วแล้วครับ กินเข้าไปฮะทำให้หมากไฟขาวใช้เม็ดกินครับซึ่งหมากไฟแดงครับตาเดินนี้ใช้ม้ากินครับยอมครับ แต่เหมือนหมากไฟแดงยังมีความคิดซ่อนอะไรไว้ลึกๆในความคิดของเขาอยู่ครับเมื่อโดนแทงคล่อมแบบนี้หมากไฟแดงครับพลิ้วจัดประหลัดบอกฮะประหลัดที่ลาออกยังต้องตามมาบอกว่าพลิ้วจัดครับ ยกม้ามาจับโคนครับโอ้โห แต่คุณเชื่อไหมว่าตำแหน่งนี้เนี่ยหมากฝ่ายขาวเนี่ยค่อนข้างเป็นต่อเยอะนะเป็นต่อยังไงไปดูฮะนี่มันคือศอกซ้อนศอกเซียนหนูทองเห็นแล้วว่าหมากแดงพยายามจะเดินแบบนี้แต่ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยให้เข้ามาอยากจะทำอะไรก็ทำครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูว่าทำยังไงฮะหมากฝ่ายขาวครับใช้เบี้ยกินโคนไปก่อนครับหนึ่งศพครับโคนได้จากเราไปครับหมากฝ่ายแดงเห็นนะโอ้โหโคนได้จากเราไปแล้ว ลูกพี่ฉัน เอาม้ามากินโคนบ้างครับโคนหมากขาวอ่ะขึ้นไปครับคุณผู้ชมเห็นอะไรแวบๆไหมครับ เอ้าแล้วม้าฉันจะกลับยังไงเนี่ย หมากไฟแดงครับโอ้โหม้ากลับยากแล้วครับ กินตัดเบี้ยเข้ามาและหมากไฟขาว ยกขุนไปไล่ม้าครับคุณผู้ชมครับยังมีความพลิ้วอย่างต่อเนื่องครับในความที่ไม่ยอมเสียสละ ม้าตัวนี้ของหมากไฟแดงครับทิ่มเบี้ยเข้ามาครับแต่เซียนหนูทองครับแก้หมากง่ายๆครับโดยการใช้เรือมากดเนี่ย หมากไฟแดงขยับขุนหนีทันทีครับและหมากไฟขาวตานี้ เดินโคนขึ้นตรงๆถือเป็นตาที่คมมากครับแล้วก็หมากไฟแดงถอยม้าครับแต่คุณผู้ชมดูให้ดีนะตำแหน่งนี้ผมพูดนอกเรื่องนิดนึงนะคือมันเป็นการวัดเอ่อนิสัยของคนเลยนะว่าคุณนิสัยแบบไหนถ้าคุณนิสัยแบบโอ้โหจังหวะนี้เม็ดแรกเม็ดแรกม้ากินโป๊ะเข้าไปเอา เอาเปรียบเอ่อสักหมากอะไรเงี้ยอันนี้คุณจะเป็นนิสัยแบบโลภๆนะ โอ้นี่มันฆาตกรเลือดเย็นชัดๆไม่กินม้านะคุณผู้ชมยกม้าไปเนี่ย จะไปหมายจะไปลุกคาดกินเรือครับโอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชม หมากไฟแดงยกม้าต่อครับคุณผู้ชมฮะแต้มนี้วัดอีกแล้วครับว่า คุณเป็นคนแบบไหนครับไอ้จุดเมื่อกี้อาจจะไม่ชัดไม่ชัดจุดเมื่อกี้นะฮะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าคุณอาจจะบอกเอ๊ะฆราวาสผู้ใฝ่รู้ใครๆก็เห็นแต่ตำแหน่งนี้ครับมีสองทางเลือกให้เลือกคือยกม้าลุกคาดกินเรือคุณผู้ชมคงจะมองเอ้าก็ยกม้าลุกคาดกินเรือดิแม้แต่ เอ ไอ ก็บอกว่ายกม้าลุกคาดกินเรือแต่ยกม้าลุกคาดกินเรือเนี่ยคำตอบที่ได้คือเนี่ยเนี่ยยกม้าโป๊ะเข้าไปอย่างเงี้ยนะคำตอบที่ได้คือหมากได้เปรียบ สีขาวได้เปรียบครับ แต่เซียนหนูทองครับผมบอกแล้วนิสัยเขานี่ฮะ เอาตาย จะเอาตายอย่างเดียวครับผมว่าเซียนหนูทองกับเซียนนกกระจิบไปด้วยกันได้ครับเนี่ยสไตล์การเดินคล้ายๆกันนะแต่ว่าก็จะมีความแตกต่างอยู่นะครับในส่วนของประมาณสองคนนี้นะครับเรือแดงครับโอ้ใช้กินม้าทันทีครับอยู่ไม่ได้ครับ ยกเรือซัดม้าไปเลยครับ จังหวะนี้เนี่ยทำให้เรือของหมากขาวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างพอเหมาะพอควรนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาทำให้ขุนของหมาก ฝ่ายแดงเนี่ยเดินค่อนข้างยากครับ เม็ดถูกถอยลงมาครับ และโคนถูกขึ้นไปไล่ม้าอีกหนึ่งตัวฮะ ม้าถอยกลับไปครับ อย่างไม่ขีดชีวิตครับ และคุณผู้ชมครับ เม็ดตัวนี้ลอยอยู่ใช่ไหมฮะ นี่คือแต้มที่ คมมากนะ เดินเม็ดไปให้ม้ากินครับ ปาด คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณเล่นเกมเร็วๆอยู่ คุณจะมองเห็นไหมฮะ มองกันยากอยู่นะแต้มแบบนี้นะ คือก็รู้ว่าหมากได้เปรียบอะ แต่ ยกม้า เออ ยกเม็ดขึ้นมานะครับ ซึ่งหมากแดงครับก็ใช้ม้าสับเม็ดไปด้วยครับ เจอหมากขาวเซียนหนูทอง ยกโคนลุกเข้าไปตรงๆครับ ปาด มันเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ คือถ้าเอาเม็ดกินก็จะโดนกินหงายนะฮะ จุดนี้ครับก็จะโดนกินหงายรุกครับ แล้วก็ตีรุกอีกหนึ่งทีหรือไม่ก็กินม้าตะรุ่งตุ้งแช่ไปนะครับ เป็นต้นนะ แล้วก็ถอยลงมาเสร็จเนี่ยบันทึกเกมคือหมากฝ่ายแดงขอยอมแพ้ทันทีนะ เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วครับ ถ้าจะชนะนี่คุณต้องเหลืออะไรรู้ไหมฮะ ไม่ได้เหลือหมากในกระดานแล้วครับ ถ้าจะชนะจริงๆนี่ต้องเหลือเชื่อแล้วครับ แค่เสมอยังบอกว่ายากเลยครับ พอลุกแบบนี้เสร็จใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นวัดนิสัยของคนอีกแล้ว คุณจะกินแบบไหนอ่ะ คุณจะ กินเม็ดหรือคุณจะกินม้านะ แต่ถ้าเป็นสไตล์ผมนะ คุณลองมาคอมเมนต์กันดีกว่าว่าคุณเป็น สไตล์แบบไหนนะ สามคำถามเมื่อกี้เนี่ย เป็นผมผมก็กินม้านะครับ ก็เรียบๆนะ สุดท้ายเราก็เป็นต่อในอนาคตอยู่ดีนะครับ ถือว่าเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะ สำหรับในตาเดินที่ สามสิบสอง เนี่ย ก็จะเป็นตาเดินสุดท้ายของเกมนี้ครับ ซึ่งพอลองเอาไปถอดหมากหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้เนี่ย โอ้โห แต้มหมากฝ่ายขาวเนี่ยบวกประมาณ สิบสี่ ครับ คือถ้าฝีมือเท่ากันยังไงหมากฝ่ายขาวก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงที่จะกุมชัยชนะอย่างแน่นอนครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหมากรุกไทย ฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มสามนะครับ ตอนนี้นะครับทางเซียนนกกระจิบเนี่ยก็เริ่มใกล้ที่จะสำเร็จและทำเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะเพราะเซียนนกกระจิบเนี่ย ทำท่อนแยกอยู่แต่คุณสามารถสั่งจองได้ครับ น่าจะพิมพ์ตามยอดจองนะครับในส่วนของหนังสือเล่มสุดท้ายของเซียนนกกระจิบครับ เป็นหมากม้าโยงขวาสู้ม้าโยงขวาเหมือนเดิมครับ แต่เป็นแต้มใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอยู่สามเล่มถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม มาที่ ไลน์ แอดช่องหมากรุกไทยครับว่าผู้ใฝ่รู้กันได้ครับ สามารถสั่งซื้อกันได้นะ แล้วไปพบกันใหม่ในหมากเด็ดแต้มเซียน อี พี หน้า สำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวชิ่งไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน